Give you my telephone number now so that I won't forget. So what does this sentence mean? ประโยคนี้หมายความว่าไงครับ ฉันให้เบอร์โทรศัพท์ของฉันตอนนี้เลย อันนี้คือจบประโยคไปแล้วใช่ไหมว่า ฉันให้โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของฉันตอนนี้ ฉันจะให้ทำไมล่ะถึงต้องให้ เพื่อว่า so that เพื่อว่า I won't forget ฉันจะได้ไม่ลืม Understand? Yes. Okay, the last example. I'm speaking softly. ฉันพูดอย่างเบาๆ I don't want other people to hear us. I don't want other people to hear us. ฉันพูดเสียงเบาๆใช่ไหมครับ พูดอย่างเบาๆเลย เพราะว่าอะไร I don't want ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นได้ยินพวกเรานักเรียนลองช่วยครูหน่อย จะแต่งว่าไงครับ ประโยคนี้ ใช้ so that ยังไง So that. Very good. นักเรียนบอกว่า I'm speaking softly ฉันพูดเสียงเบาๆ so that เพื่อว่า I don't want ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นได้ยินพวกเรา อ่ะ ดูของครูบ้าง เหมือนกันไหม I'm speaking softly so that other people can't hear us. เหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนใช่ไหม เพราะครูเอาอะไรออกไป I don't want เพราะว่าครูไม่ต้องการกล่าวซ้ำนะครับนักเรียน หรือไม่ต้องการพูดให้มันยาว ครูพูดให้มันสั้น แต่ใจความยังเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมนะอ่ะฉัน am speaking softly ฉันพูดเสียงเบาๆ so that เพื่อว่า other people คนอื่นไม่สามารถได้ยินพวกเรา เหมือนกันไหม เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใช้อันไหนก็ได้นะครับ Any questions? So I wish you had the higher score, the high score in your midterm test. เพราะฉะนั้นครูทบทวนให้แล้ว ครูก็หวังว่า I wish you had the high score in your midterm tests. โอเค ครูก็หวังเหมือนกันว่านักเรียนจะได้คะแนนเยอะๆนะครับ ในการสอบกลางภาคของนักเรียน ครูทบทวนให้2ครั้งแล้วใช่ไหมครับ Review 1 and review 2. They are unit 1 to 3. Okay? Do you have any questions today? Any questions? Okay. If you have any questions, you can come to see me at my office. Okay? I think that is all for today. See you again next time. Have a great day.